สอง สาม ปลาร้า3ช้อนปลาร้า ใส่เส้นลงไป ใส่เส้นเสร็จก็คนไปเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ ส้มตำ ปูปลาร้ากุ้งทะเลรวม มากินส้มตำปูปลาร้ากับน้องโมนานะคะ พี่น้อง ส้มตำปูปลาร้าค่ะ ปูม้าเนาะ มากินด้วยกันเด้อพี่น้อง มาจ้า กินส้มตำกับน้องโมนาเนาะ ส้มตำแซ่บๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโมนาพาแซ่บ by โมนา วันนี้โมนาจะพามากินส้มตำ ส้มตำของน้องโมนามีอะไรบ้าง ทำแบบง่ายๆและกินกันเองเนาะ ส่วนของส้มตำก็จะมีแค่พริก แต่พริกแห้ง3เม็ด พริกแห้ง3เม็ด เนาะ ใส่พริกแห้งสัก3เม็ด พริกแห้ง3เม็ด มะเขือ เปราะมะเขือเปราะบ้านเราเรียกมะเขือจิ้มพริกอ่ะก็มีใส่กุ้งใส่ปู ใส่ปลาหมึกปลาหมึกน้อยๆไม่ได้เยอะหรอก แล้วก็มีพริกประดับอันนี้ผักแตงกวาแตงกวาอันนี้เขาเรียกว่าแตงกวาเบบีแตงกวาอ่อนๆลูกเล็กๆอ่ะ แล้วก็จะมีหมูกระดูกหมูเอาไว้กินแก้เผ็ดเนาะไม่รู้จะเผ็ดไหมแต่ชิมๆแล้วมันไม่เผ็ดนะก็มีปูม้าด้วยน้องโมนาใส่ปูม้าด้วยอยากกินอยากกินมากินด้วยกันเนาะ มาเลยกินด้วยกันกับน้องโมนา ลุย แซ่บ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 ลุยเลยเนาะ ลุยเลยนะลุยเลยนะ คำแรกก็ปลาหมึกเนาะ ไอ เอาเลยเหรอ คำแรกก็เผ็ดเลยเหรอเส้นน้อยเดียวเนาะ ใส่ปลาหมึก ใส่ผัก ผัก กุ้ง กุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง ไม่เปลือก จิ้มกับน้ำเนาะ ผัก โอเค เอาชามมาใส่กระดูกก่อน โอ้ย อร่อย ปู เนื้อ ชอบจริงเลย เนื้อทะเลเลย อร่อย เดี๋ยวคลิปจะยาวเดี๋ยวน้องโมนา จะกินข้างหลังอีกเนาะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องโมนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวน้องโมนากินต่อเนาะ